ครับสวัสดีครับผมแอดมินตั้มนะครับวันนี้เราก็จะมา อธิบายเกี่ยวกับการทำปีกนะครับ ว่าปีกแต่ละอันนี่เหมาะสมกับอาชีพไหนนะครับ เข้าเกมไปเลยนะครับ มาดูปีกกันเลยนะครับ นี่ครับไปหา เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับชื่อว่า Fiery Wing นะครับ การทำปีกก็ต้องการเลเวลสี่สิบขึ้นไปนะครับแล้วก็มีส่วนผสม เป็นขนนกนะครับ ขนนกนี่ครับ สีเหลือง สีแดง สีฟ้านะครับ การทำปีกครั้งแรกใช้ประมาณ เดี๋ยวผมไปดูก่อนแล้วกันว่าใช้เท่าไหร่ ใช้ ใช้ขนนกสีเหลืองสี่สิบอันนะครับ ขนสีแดงหกสิบอัน แล้วก็ขนสีฟ้าแปดสิบอัน แล้วก็มีกระดูกยี่สิบชิ้นแล้วก็ หินไพลินนะครับ สีม่วง ยี่สิบอันแล้วก็ หินตีบวกร้อยหนึ่งนะครับ ก็นี่ครับ ขนนกสีเหลืองยี่สิบอันเอ้ยสี่สิบอัน ขนนกสีแดงหกสิบอัน สีฟ้าหกสิบอันเอ้ยแปดสิบอัน ที่ต้องการมาทำปีกนะครับก็มีส่วนผสมตามนี้นะครับ ก็ จะมาอธิบายกันเลยนะครับว่า ปีกแต่ละอันเนี่ยเหมาะเหมาะกับสายไหนนะครับเหมาะกับอาชีพอะไร กดเข้าไปกด ดูที่ปีกแรกนะครับ ปีกแรกนี่เป็นปีก เพิ่มเลือดครับ บวก Vitality นะครับ ก็คือเพิ่มเลือดนะครับเอาง่ายๆ ปีกนี้นี่จะเหมาะกับ ปีกเอ่อนักเวท นักเวทแล้วก็เอ่อสาย แล้วก็ warrior นะครับนักเวทแล้วก็ warrior เหมาะ เหมาะกับสองสองอาชีพนี้นะครับต่อไปปีกนี้ครับ ปีก Dragon Wing นะครับจะเพิ่ม strength นะครับ strength ก็คือการ เพิ่มการเอ่อ ทำลายระยะประชิดนะครับเหมาะกับสาย สาย warrior ก็เหมาะครับสาย warrior สายอ่า สายแอด assassin นะครับ warrior นี่ เน้นไปทางสายสายไฟนะครับ ไฟ damage นะครับต้องใช้ตัวนี้น่าจะเหมาะนะครับแล้วก็ แล้วก็ assassin assassin ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ส่วนตัวนี้อ่าเหมือนกันเลยครับ สายอาชีพ Assassin แล้วก็ Warrior นะครับ เลือกเอานะครับว่าชอบอันไหนก็เลือกเอา มันบวกเหมือนกันครับ Strength ส่วนปีกนี้ Elf Wing นะครับ Dex Dexterity ก็บวก บวกเกราะครับบวกความถึกนะครับ เหมาะกับ Assassin แล้วก็สายปืนนะครับ ครับ ต่อไปก็ Wing of Phoenix นะครับ Wing of Phoenix ก็จะบวกอ่าบวกการทำลายระยะไกลนะครับ ปีกนี้เหมาะกับสายเวทนะครับ แล้วก็ปืนนะครับ สายปืน ต่อไปครับ ปีกนี้ Wing of Ice นะครับ เหมาะกับเวท เหมาะกับเวทแล้วก็สาย War นะครับ Warrior นะครับ ตัวนี้มันบวก Vitality นะครับ บวกเลือด ส่วนตัวนี้ Crimson Wing นะครับ บวก Dexterity ก็คือบวกการถึก ตัวนี้เหมาะกับเวทแล้วก็ Assassin นะครับ ต่อไป อันนี้ Dragonfly Wing นะครับ Intelligence นะครับ ก็เหมาะกับเหมาะกับสายเวทแล้วก็ปืนนะครับ การที่เราจะทำปีกได้เนี่ยต้องการเลเวลหกสิบนะครับ ต้องการเลเวลหกสิบถึงจะถึงจะใส่ปีกได้ แต่ว่าทำเนี่ยทำเนี่ยทำก็เลเวลสี่สิบก็ทำได้แล้ว แต่ว่าจะใส่ ถ้าจะใส่ก็ต้องเลเวลหกสิบขึ้นไปนะครับ ถึงจะใส่ได้ ถ้าส่วนผสมครบก็ ก็เลือกเลือกปีกเลย แล้วก็กดที่ Create Wing แล้วก็ทำได้เลยนะครับ ถ้าส่วนผสมหกอย่างนี้ครบก็ทำได้เลยนะครับ ครับวันนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ติดตามใหม่ในคลิปหน้านะครับ